กินหัวเป็ดกำลังแจบได้ไง กินหัวเป็ดแจบกะว้าวอ่ะมึงแม่เอาออกให้ อ่ะเห็นมัน กินมันเลยอ่ะ กินมันเลย แซ่บแซ่บแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ เออน้องแซ่บ แซ่บบ่ลูก กินบ่ได้บ่ลูก อ่ะพี่ อร่อย <laughs> เอาเย็น เอาเย็นกิน อ่ะ บ่ แซ่บบ่ น้องกินหัวเป็ดแซ่บบ่ กินหัวเป็ดแซ่บบ่ครับ เป็ดแซ่บบ่ คือคุ้มกินกากแต่เนาะกำลังอร่อยอร่อยเลยแซ่บคัก หัวเป็ดแซ่บคัก แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่กากเลยบ่ลูก แซ่บบ่กากเลยบ่ลูก แซ่บบ่กากเลยบ่ลูก
Kick.